กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เจ๊าเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ เป็นวันใหม่นะครับ วันที่ 1 ของเดือนนะครับผม วันนี้ก็จะปามา เที่ยวสวนสักหน่อยหนึ่ง เนื่องจากฝนตกมาหลายวันแล้วครับ บ่า Nan Neng ก็เมาร้องเพลงอยู่นะ เดี๋ยวผมปาไปผ่อสวนดีกว่า จ้างมัน ปล่อยมันอยู่สักวันเนาะ นี่สดมาชมสวน แล้วก็จะมาปรับสมดุลอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับผม เนื่องจากแต่วันนี้มันอุกล้ำไป ปัดใบออก อันนี้จะเป็นต้นอะโวคาโดเนาะ ที่ผมพิมพ์ลงไปบางคลิปนะครับ FC เปิ้นก็ได้แซวมาว่าผมพิมพ์ผิดนะครับ ต้องขอสุมาอภัยตวยนะครับ วันนี้จะมาลิดใบเก่าซะหน่อยนะครับผม คือมันเป่งซะหน่อย คือมันมีโล่งๆ ซะหน่อยนะครับ พืชที่มันอยู่ตังปื๊นมันจะได้เติบโตได้ ไล่ลิดใบตังปื๊นนะครับผม เฉพาะตังปื๊น แล้วเราจะหันโครงสร้างของมัน โครงสร้างเงาของมัน ช่วงนี้ใบมันนักนะครับผม ถ้าเราลิดใบมันก็จะได้โป่งยอดใหม่นะครับ มันยังบ่ถึงเวลาตี้มันจะออกหน่วยเตื้อ คือพยายามทำให้มันเป่งไว้นะครับผม ให้มันโล่งไว้ ลักษณะกิ่งของมัน อันนี้กิ่งมันนี่ผมดัดนะครับผม ถ้าใครติดตามผมมานะครับ ก็จะฮู้ว่าผม แต่ก่อนผมเอาเจื้อกมัดดัดนะครับ มันก็เลยเป็นกิ่งตี้งมงอจะอี้ มันจะมาลิดใบ ใบมันนักล้ำ แล้วมันจะได้โล่ง ลม เวลาลมพัด ลมอย่างมันจะได้พัดลอดไปได้นะ กิ่งน้อยๆ ที่ผมจะเอาออกเลยนะครับ ปรับสมดุลมัน อันนี้ปล่อยเมินแล้วนะครับ ปรับสมดุลสักหน่อย เอากิ่งตี้มันแตกน้อยๆ น้อยๆ ตังข้างออกนะครับ ก็จะเอาออก เมื่อมันโล่งไว้ ลิดใบ ลิดใบ สวนมันอยู่ในบ้านนะครับ มันต้องทำโล่งๆ ไว้ ถ้าปล่อยอุกอะ มันจะอุกล้ำไป เอาเฉพาะตังลุ่มนะครับ ตังปื๊นต้น เดี๋ยวมันจะโล่งเลย อันนี้จะเป๋นต้นขมิ้นนะ ตัดก่อน ปรับหื้อมันโล่ง ตัดครึ่ง อันนี้ตัดก่อนนะครับ หื้อมันแตกหน่อ ตัดแล้วมันจะแตกหน่อใหม่ มันจะไล่ลิดใบนะครับ นี่ก็จะเยียะหื้อมันผ่อหันได้ทะลุ หื้อมันโล่งนะครับ ตัดมันแตก เสียบใหม่ ครับท่านผู้ชมครับ เผี้ยวหื้อมันโล่งๆ นะครับผม หื้อมันโล่งๆ บ่หื้อมันอุกล้ำไป หื้อมันผ่อทะลุกั๋นนะครับ ผ่อตังปื๊นทะลุกั๋น แล้วผมก็จะเอาก๋องไว้ต๋ามปื๊นนี้เลยนะครับ จะได้หันทะลุกั๋น มันจะบ่อุกล้ำนะครับ จะเว้นไว้ อันนี้เป๋นต้นสะเดา นี่ เผี้ยวไปนะครับ เผี้ยวมันราบไป ตังนี้เดี๋ยวจะเอาดอกก้านมาใส่ทั้งหมดเลยนะครับผม แถวนี้นะ ใส่หื้อเต็ม ตอนนั้นมันอยู่ปุ้นนะครับผม แถบปุ้นนะครับ ตี้ขยายไว้นะ แต่ตรงนั้นผมจะบ่ไปเผี้ยวเตื้อ ตรงนั้นต้องถอนเอาอย่างเดียวนะครับผม ครับ ชีวิตชาวไฮ่ชาวสวนก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เผี้ยวหญ้าพ่องอย่างพ่องนะครับ ผ่ออีหลงเนาะ อันนะ มืดหน่อยนะ บนหัวผมเนี่ย บนหมวกผมเนี่ย หาอย่าง ผมเข้าสวนมันก็จะโตยมานะครับ ครับ ปลูกผักอะหยังกะจ้างนะครับ เฮาต้องหมั่นมาจอยมันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ่าฟักตี้ปลูกไปล่าสุดนะครับ วันนี้ผมจะปาไปจอยตางข้างปุ้นตวยนะครับผม ถ้าเฮาปลูกอะหยังเฮาบ่ใจ๋ใส่ดูแลมัน เฮาจะไปฮู้ได้ใดว่ามันขาดอะหยังเนาะ แล้วก็มันเจริญเติบโตหรือไม่นะครับ อันนี้ก็แสดงว่ามันเจริญเติบโตแล้วนะ วันนั้นผมมัดมันจะสั้นกว่านี้นะ เริ่มออกมา ตัวนี้เริ่มออกมาหวั่นมาเกาะแล้วนะครับเนี่ย มันจะใจ๊งานโดยอัตโนมัติของมัน เกาะแล้วมันก็จะยืดยอดขึ้นมา ตัวนี้วันนั้นตี้มาปลูกมันเหี่ยวตอบลง ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ มือมันพร้อมตี้จะมาจับ นี่ครับ ตี้ผมแป๋งไว้แล้ว ยื่นมาแล้วครับ จะถึงแล้วนะ นี่คือความเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ในแต่ละวัน ถ้าเฮาสังเกตดีๆ นะครับ เฮาจะหันนะครับ เฮาจะหัน ก๋านอยู่ในสวนนี่นะ นี่ฮะนะ มันเกาะแล้วนี่ ขึ้นมาเกาะเองเลย นี่มันก็ ถ้าเฮาแป๋งไว้หื้อมันขึ้นมาเกาะเองเลย นี่นะครับ เป็นธรรมชาติของมันนะครับ สรุปแล้วปลูกวิธีเนี้ย เฮาเอาก้ามา รอก้ามันใหญ่ๆ สมบูรณ์นะครับ แล้วเอามาปลูก มันจะเจริญเติบโตได้ดีมาก โอ้ มีผีเสื้อสวยงามตวยครับ หื้อผ่อผีเสื้อเด้อ โอ้ อย่างงามเลยครับผม ก้อยๆ นะครับ เดี๋ยวมันจะบินตกใจตื่นไปซะก่อน จะหื้อผ่อแบบชัดๆ นะครับผม โอ้ ไปแล้ว ครับ สำหรับตางนี้นะครับ จะมีก๋างบ่าฟักอยู่ แล้วอันนี้จะเป็นก่อไม้ซางนะครับผม ผมละไว้หน่อหนึ่ง เคี่ยวให้มันเป่งหน่อย ให้มันบ่อุกล้ำ แต่ว่าให้มันเป็นธรรมชาติอยู่นะ คือมันมีต้นไม้ แต่ว่าบ่อุกล้ำไป มันคงความเย็น อันนี้จะเป็นก๋างผักนะครับ แล้วก็ผมเอาถั่วมาปลูกไว้มันออกกี่ต้นแล้วบ่ฮู้ เดี๋ยวปาไปผ่อกั๋นนะครับ ตรงนี้ปลูกถั่วไว้นะ เพี้ยวหน่อย นี่ออกแล้วนะครับ หนึ่งหลุม นี่มันออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม ตอนนี้เป็นสี่หลุมแล้ว จะได้ก็คงจะใหญ่นะครับผม ทีนี้จะมาเผี้ยวตังนี้มันเป่งๆ หน่อย ให้มันได้แดดหน่อย มันจะอึบๆ อยู่นี่นะครับ พัดมันสักหน่อย เดี๋ยวหมู่นี้เดี๋ยวมันตึงโป่งใหม่ครับ มันเป๋นต้นใหญ่ละ เฮาจะหื้อต้นน้อยตี้มันอยู่ตังปื๊นน่ะ มันได้แดด หื้อมันโผล่ขึ้นก๋างเหียสักหน่อยนึ่ง ปรับสมดุลหื้ออยู่ร่วมกั๋นนะครับ เอาตังนี้ออกนักๆ หน่อย ถ้าบ่อั้นเนี่ยมันจะบ่หันแดดครับ แล้วมันจะบ่ใหญ่ คือถ้าเฮาปลูกพื้นที่จ๋ำกัด เฮาปลูกหื้อมันอยู่ร่วมกั๋นได้ เฮาต้องคอยปรับสถานที่นะครับ ปรับหื้อมันได้แดดได้หยัง หื้อมันได้โต มันได้ใหญ่ขึ้นมาก่อน พวกนี้เดี๋ยวมันโป่งออก เห็นต้นใหญ่ๆ นี่ อี้ก็ได้ละนะครับ อันนี้ซ้ำตัดมันซ้ำโป่งยอดนะครับ ผักเสี้ยวนี่นะ ใบเฒ่าๆ เฮาก็ตัดออก ตัดแล้วปุ๊บเดี๋ยวมันจะโป่งยอดแหมใหม่ ก็มาเก็บกิ๋นได้แหม ต้นมะพร้าวนี่ก็ปัดใบออกก่อน เพราะมันใหญ่แล้วนะครับ ช่วงนี้จะเอาแดดหื้อต้นไม้น้อยๆ ก่อน ต้นไม้น้อยๆ หื้อมันใหญ่ขึ้นสักหน่อยนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เฮาก็จะปล่อยมันเป๋นธรรมชาตินะครับ ทีนี้มาผ่อแคนตาลูปนะครับ รู้สึกว่ามันจะใหญ่จ๊านะครับ โตจ๊ามากแคนตาลูป อันนี้ผมจะปลูกก่อนบ่าฟักนะครับ แต่บ่าฟักนั้นทำก้าก่อนนะ ทำก้าก่อน ก็ต๋ามอายุมันเหมือนกั๋นนะครับผม แต่ก็เริ่มจะเลื้อยละ เริ่มมีตั๋วตี้มันมัดนี่ละ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นก๋างนี่นะครับผม มันมีก๋างเตรียมไว้หื้อนี่แล้วนะครับ โล่งๆ เลยนี่ นี่ เผี้ยวรอมันโล่งๆ เลย ครับ สำหรับวันนี้ก็เป๋นบรรยากาศก๋านดูแลสวนนะครับ ตี้ผมดูแลอยู่นะครับ คือผมจะปลูกทุกอย่างนะครับ ถี่มากนะครับ ถี่มาก แม้กระทั่งต้นมะพร้าวนะครับ ผมจะปลูกแค่เนี่ยครับ ต้นละ 2 ศอก 2 ศอกบ่ดายนะครับ แต่ผมบ่จี้ปล่อยไว้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ปลูกเพื่อไว้เป๋นวัตถุดิบในก๋านทำอาหาร อย่างเช่นมะพร้าวเนี่ย เฮาปลูกไว้นักๆ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาสักประมาณเต้าตั๋วเฮานี่เนาะ ต้นมันเต้าตั๋วเฮานี่ เฮาก็จะกิ๋นออดมัน แล้วก็เว้นระยะเหลือไว้นะครับ เว้นระยะเหลือไว้ ถ้าบ่อั้นเนี่ยมันจะนักล้ำนะครับผม เฮาก็อาศัยกิ๋นหน่อมันตวย ปลูกไว้นักๆครับปลูกไว้ทีๆเลยไม่ว่าจะเป็นต้นมะกรูดปลูกสูนกันหมดนะครับ ครับสำหรับท้ายนี้นะครับ ผมก็เอาวิธีการดูแลสวนการปลูกนะครับ ในการใช้พื้นที่ น้อยๆพื้นที่ที่จำกัดนะครับ ในการทำการเกษตรนะครับเราก็จะต้องมีการดูแลปรับปรุง เวลาปลูกก็อย่างเราก็ต้องไปจอยมันนะครับ ผมจอยแล้วเพื่อว่ามันอยู่ได้ว่า มันจะตายว่าอย่างว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม ก็มีวิธีดูแลประมาณนี้วิธีบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้พี่ Nan Neng ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ผมจะไปปะกันในคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ